แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง อ่ะถ่ายกันไปถ่ายกันมา <laughs>
แต่หนามัน
อยู่นี่ค่ะ
<laughs> มันก็เด้อจ้า
อยู่นี่นะคะ
ไอ้ บักแอปเปิลสดิ้งจ้า มันดอ มันแก่ไว้หน่วยซ้ำนี่ละหน่วยน้อยๆนึงนี่
มันกระแตแต่หน่อย
มันดอไว้คันแม่นคนเฮานี่ก็สิซ้ำเป็นเด็กน้อยวัยรุ่น11 12 13ปีเนาะ
มันห่าว
แต่อันนี้มันดอ
<laughs> มันดอก
อุ้ย กินกับ
กะปิหวานนะคะ
อย่างนี้กับปีหวานจ้ะของหยังแน่
กะปิหวานนะ
ปี 100คิวว่าซั่น
กะปิโลคิวนะคะ
ครับอีพ่ออีแม่
แม่ค้าคนงามขึ้นเก่าล่ะค่ะ
จ้ะคนงามเก่าสาวหยัง
ยกกะปิให้แน่ยกกะปิให้แน่ มาเด้อค่ะกะปิหวานนะคะแจ่วแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
บรรยากาศก็ได้จ้ะ
เอาอีกหน่วยเอาอีกหน่วยหั่น
เอาอีกหน่วยอีกหน่วย
ซอยกันทำมาหากินได้เด้อค่ะ
มันคือผสมคือมือนั่นวะ
ฮะ มันเฒ่าแล้วเด้
มันผสมเดี๋ยวรอนนี่มันเท่าหรอบ่
บ่มันส้มเด้ดารอบนี้มันส้มกว่ารอบที่แล้วเด้
บ่นะหรือว่ามันนั่น
เจ้ กะปิค่ะกะปิโชว์กะปิแน่จ้า ยกกะปิแล้วจิ้มนะคะ
บรรยากาศก็ได้จ้ะ
บรรยากาศกะปิหวานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
กินอีกก็แซ่บอีกจ้ะ
อือหือ
เอาอีกคำเนาะ
เอาอีกคำซะ ตุยๆค่ะเสียงเพิ่นนะคะเอาตุยๆค่ะงาหยาบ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 กะปิหวานเด้อค่ะครึ่งโล15เหรียญเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
15เหรียญเท่าไหร่บ้านเฮา
อันเท่าไหร่เนาะ15เหรียญบาทอัน300 300อัน
10เหรียญก็300
400 450 460 ประมาณนี้แหละค่ะ
450 จ้า ประมาณนี้
อันน้ำมันก็ต้องอันเหี่ยวใส่บ่ได้เด้อพี่น้องน้ำมันก็ต้องเติมนะคะสิเหี่ยวใส่บ่ได้ค่าขนส่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอันแม่น้องแนวสิมาขายแพงแต่
สิมาให้เบิ่งบรรยากาศจ้า
ไปกับบรรยากาศนะคะ
มากับบรรยากาศจ้ะ
ไป
มื้อนี้
นะคะ
พานำเสนอ
พานำเสนออีหยังค่ะ บรรยากาศวิว
บรรยากาศวิวจ้ะ
กะปิราคา10กะปิราคา10บรรยากาศราคา100 ล้าน
ราคา100 ล้าน
โอ้ยดาทั้งนี้สวย
บ่
สวยค่ะเวิงเวิง เวิง
ยังสวย
ยังสวยอ่ะทั้งนี้
สวยจนตะเวนสิตกดินละมืดแล้วนะใกล้ตกดินแล้ว
<laughs> ทางนี้วิวงาม
แซ่บแซ่บแซ่บคือเก่า
โอ้แสบคือเก่ากะปิของอะไรคะกะปิของอะไรใครขาย
กะปิร้อยคิวค่ะ
กะปิไร้คิวค่ะติดต่อได้นะคะแม่ค้าชื่ออะไรคะ
สาวแห่ง
สาวแหง <laughs> เบลล่าค่ะแม่ค้าซื้อเบลล่านะจ๊ะ
อัน นี้สาวแห่ง US นะคะเด้อ
ค่ะแม่น้องนีน่า USA นะคะ
คันผู้ใดอยู่เมืองไทยก็นำหาเอาเด้อจ้าอยู่เมืองไทย
<laughs>
คัน US 100คิวของแม่น้องนี่นาจ้า
แซ่บหลายค่ะ